สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ไอรินที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีค่ะ มาวันนี้นะคะ ไอรินก็ต้องมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ คันนี้นะคะเป็น Ford Everest นะคะ เป็นในรุ่นของ Titanium Plus นะคะ และสีนี้นะคะ คุณผู้ชมลองมาดูใกล้ๆนะคะ ถ้าดูไกลๆอาจจะคิดว่าเป็นสีดำลองดูสีใกล้ๆนะคะ อันนี้คือสีพิเศษนะคะ Deep Crystal Blue หรือสีน้ำเงินใหม่นะคะ เป็นยังไงคะ ลองมาดูนะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ และเดี๋ยวเรามาฟังท้ายคลิปกันนะคะ ว่าเรามีแคมเปญอะไรพิเศษสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวไอรินจะพาชมนะคะ ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ว่าคันนี้เราใส่อะไรไปให้บ้างนะคะ เริ่มในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ เป็นยังไงคะคุณลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็น ความที่นิยมนะคะของคุณลูกค้าเราเป็นอย่างมากนะคะ มีความสวยงามคงทนและแข็งแรงนะคะ รวมไปถึงทางด้านบนนะคะ กับโลโก้ตัวนูนนะคะ ของรุ่น Everest นะคะ เท่านั้นยังไม่พอลองแพนกล้องทางด้านล่างนิดนึงนะคะ ในส่วนนี้นะคะเราจะมีครอบกันชนหน้า ซึ่งจะมีทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะคะ ซึ่ง ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันนะคะ เท่านี้ค่ะนี่นะคะ ตัวนี้เลยเป็นยังไงคะ ลูกค้าชอบเป็นแนวสปอร์ตเราติดตั้งให้เลยค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ รวมไปถึงเพจข้างแก้มแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเข้าเซตกันนะคะ ก็จะมีครอบไฟหน้าเพจข้างแก้ม ครอบกระจกมองข้างนะคะ รวมไปถึงคิ้วล้อ ตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ซึ่งจะเข้ากันได้ดีและทำให้รถเนี่ยดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ นี่เลยจ้า ครอบมือจับรวมไปถึงเบ้ารองมือนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ใส่แหวนนะคะ หมดปัญหาได้เลยนะคะ กับรอยหัวแหวนที่จะขีดข่วนตัวรถนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ คุณลูกค้าลองดูทางด้านข้างนี้นะคะ เราเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของการครอบเพจนะคะ บันไดข้างให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนิดนึงนะคะ ว่าด้านในเราแถมอะไรให้ไปบ้างนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ซึ่งจะมีฟังก์ชันมาอยู่แล้วครบครันติดตั้งมาจากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนที่เราเพิ่มเติมให้ไปนะคะ คุณลูกค้าลองดูทางด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นพรม หก ดี นะคะ ซึ่งจะมีความคงทนแข็งแรงนะคะ เวลาซึ่งสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าคุณลูกค้าชอบเป็นสีอะไรนะคะ ด้านท้ายค่ะ เรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนของการครอบไฟท้ายเนาะ และอันนี้นะคะจะเป็นแบบ เอเวอเรสต์ที่เวลาเบรกนะคะมันจะเป็นไฟวิ่งให้ด้วยนะคะ ลองแพนกล้องมาทางด้านล่างนี้นะคะเท่านั้นยังไม่ค่ะคุณลูกค้าเห็นที่ปลายท่อไหมคะเราเปลี่ยนเป็นท่อ เอช เค เอส ให้ด้วยนะคะซึ่งจะเป็นลายกราฟิกสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในส่วนของด้านบนทางด้านนี้นะคะเราเปลี่ยนเสาให้เข้ากับชุดแต่งของเรานะคะตัวนี้จะเป็นเสาคีบฉลามนะคะ เป็นยังไงบ้างคุณลูกค้าไอรินพาชมรอบคันไปแล้วนะคะซึ่งคันนี้นะคะเป็นเอเวอเรสต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะซึ่งเป็นตัวท็อปราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะคะเป็นสีพิเศษสีน้ำเงินใหม่นะคะหรือ Deep Crystal Blue นะคะและตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคุณลูกค้าฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีของเรานะคะ โปรโมชั่นคันนี้คือ จัดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้สูงสุดถึง ห้า ปีเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะกำลังตัดสินใจหารถดีๆอยู่นะคะรถครอบครัวนะคะลองติดต่อกลับเข้ามาหาเราได้นะคะฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีค่ะเรามีแคมเปญดีๆนำเสนอคุณลูกค้าตลอดนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะและเรามาชมกันใหม่นะคะแน่ว่าในคลิปหน้าไอรินจะมีรุ่นไหนมานำเสนออีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะลาไปก่อนนะคะ